LEGO Group ได้เปิดตัวชุดวิดีโอเกมและคำแนะนำชุดใหม่ เพื่อสอนครอบครัวถึงวิธีการออนไลน์ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น สร้างขึ้นสำหรับเด็กอายุ หกถึงสิบ ปี โดยความร่วมมือกับสถาบันคลังสมองด้านความปลอดภัยออนไลน์สำหรับเด็ก ดี คิว Institute ซึ่งแหล่งข้อมูลเหล่านี้นั้นมุ่งเน้นความสำคัญของการเอาใจใส่ การจัดการเวลาอยู่หน้าจอ และความเป็นส่วนตัวของพวกเขา และได้เปิดตัวบนเว็บไซต์ของ LEGO ให้เล่นฟรี ทาง LEGO Denmark นะครับได้ใส่ความสนุกเข้าไปเป็นอันดับแรก โดยบรรจุทุกอย่างไว้ภายใต้แบนเนอร์ Doom the Gloom ซึ่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่เป็นตัวแสดงนำ เด็กๆนั้นยังสามารถสร้างฮีโร่ของตัวเอง และรับอุปกรณ์เสริมสำหรับพวกเขาด้วยการเล่นและดูไปพร้อมกัน สำหรับผู้ปกครอง LEGO นำเสนอแบบทดสอบที่เด็กๆนั้นสามารถทำได้ และคำแนะนำเกี่ยวกับความปลอดภัยทางดิจิทัลเบื้องต้น ทาง LEGO หวังที่จะสนับสนุนเด็กๆ ที่ใช้เวลาออนไลน์มากขึ้น เนื่องจากการเว้นระยะห่างทางสังคม และการเรียนรู้เสมือนจริง แต่อาจจะไม่มีเครื่องมือที่จำเป็นในการพัฒนาทักษะการเป็นพลเมืองดิจิทัลในเชิงบวก เนื้อหาใหม่นี้ได้สร้างขึ้นด้วยโปรแกรม Small Builds for Big Conversations ของ LEGO ซึ่งได้เปิดตัวมาก่อนหน้านี้ เพื่อกระตุ้นการสนทนาที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยทางออนไลน์ ผ่านกิจกรรมของครอบครัว จากนั้นบริษัทยังได้ขยายแหล่งข้อมูลด้านความปลอดภัยทางดิจิทัล ในอีก สี่ เดือนต่อมาด้วยสื่อต่างๆ ที่เน้นเรื่องความมีน้ำใจ และการป้องกันการกลั่นแกล้งในโลกไซเบอร์โดยเฉพาะ